ทุกคนขาวันนี้ไหนๆก็ได้มากราบพระอาจารย์แล้วนะคะ หลายท่านหลายคนอาจจะไม่ทราบว่าพระอาจารย์รูปนี้ท่านมีชื่อเสียงเรียงนามว่าอย่างไร ก็คือพระอาจารย์ณพันธ์นะคะ สันติภัทโทนะคะ ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดสระเกศเป็นพระอุปัชฌาย์ให้ดิฉันตอนดิฉันลาสิกขาค่ะ เป็นพระอาจารย์ไม่กี่รูปที่ดิฉันศรัทธา เพราะว่าพระอาจารย์ท่านอยากจะใช้คำว่าท่านทำงานแบบ หลังท่านทำงานอะไรปิดทองหลังพระทำงานเพื่อพระพุทธศาสนาขับเคลื่อน และตอนหลังพระอาจารย์ก็เปิดมูลนิธินะคะ ทุกคนมูลนิธิอะไรนะคะพระอาจารย์
มูลนิธิสถาบันการจัดการวิถีพุทธเพื่อสุขและสันติ หรือตัวย่อว่ามูลนิธิสกพหรือภาษาอังกฤษก็ I Be Happy Foundation เนาะจำง่ายๆ I Be Happy I Be Happy
น่าเห็นไหมคะทุกคนพระอาจารย์เก่งภาษาอังกฤษมากก็วันนี้ถือโอกาสนะคะร่วมบุญด้วยกันนะคะ ทุกคนวันนี้ก็ขออนุญาตถวายปัจจัยให้พระอาจารย์นะคะ ไม่มากแต่ว่าคิดว่าปัจจัยที่ถวายเนี้ยก็จะช่วย support งานของมูลนิธิได้นะคะ เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน เพื่อสิ่งแวดล้อมเพื่อผู้คนพิการเพื่อการศึกษาเพื่อสันติภาพที่พระอาจารย์ท่านทำอยู่นะคะ วันนี้ก็ในนามของหนูแล้วก็ครอบครัวทีมงานแพรรี่ทุกคนก็ถวายปัจจัยนะคะ 10,000 บาทเข้ามูลนิธิสกพนะคะแล้วก็
อนุโมทนา
ดิฉันถือตามหลักนะคะในพระธรรมบทบอกว่าผู้ใดทำบุญด้วยตนเองก็จะได้แต่โภคสมบัติแต่ไม่ได้บริวารนะคะไหนๆก็ทำบุญแล้วเชิญทุกคนนะคะมากบ้างน้อยบ้าง5
อืม
บาท 10 บาทอยากจะให้กำลังใจพระอาจารย์เพราะว่าพูดตรงๆเห็นว่าพระอาจารย์บอกว่าปัจจัยที่มูลนิธิเนี่ยพอจะขับเคลื่อนคือจ้างพี่ๆทีมงานที่ช่วยงานพระอาจารย์ขับเคลื่อนมีเพจมีอะไรนะคะ อีกได้แค่อีก1 เดือนนะคะ <laughs> ปัจจัยของมูลนิธิที่มีอยู่ฉะนั้นอยากรบกวนเลยจริงๆนะคะทำบุญเข้ามูลนิธิอย่างนี้ดีเพราะว่าสามารถตรวจสอบได้สามารถขอใบเสร็จใบลดหย่อนภาษีอะไร
ตอนนี้ใบเสร็จได้เนาะแต่
ใบเสร็จได้ค่ะ
ลดหย่อนภาษียังไม่ได้
ยังไม่ได้แต่ขอใบเสร็จได้อะไรได้นะคะแล้วก็บัญชีเป็นบัญชีของมูลนิธิสถาบันจัดการวิถีพุทธเพื่อสุขและสันตินะคะฝากบอกบุญด้วยแล้วกันนะคะขออนุญาตแจ้งเลขบัญชีนะคะทุกคนขาธนาคารกรุงศรีอยุธยานะคะเลขที่บัญชี 054-140-4980 เดี๋ยวดิฉันจะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้อีกทีหนึ่งนะคะอยากจะทำบุญให้ถูกที่แล้วก็ทำเพื่อสังฆะเพื่อส่วนรวมแบบนี้จะได้กุศลนะคะแล้วก็พระอาจารย์ก็จะได้มีกำลังใจวันนี้ตั้งใจมาเพราะว่าอยากถวายกำลังใจให้พระที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบและท่านทำงานเพื่อพระศาสนาจริงๆที่จริงพระอาจารย์ทำงานกับเครือข่ายต่างประเทศเยอะมากกับองค์กรที่เขาทำเพื่อสังคมจริงๆนะคะก็อยากจะ support แล้วก็ให้กำลังใจพระอาจารย์ขออนุญาตถวายปัจจัยนะคะแล้วเดี๋ยวหนูคิดว่าคงมี
โมทนาสาธุเนาะ
พี่ๆเพื่อนๆชาว เพจที่ร่วมบุญกับพระอาจารย์อีก
โมทนาสาธุน้องอย่างยิ่งน้ำตาจะไหลยิ่งไปบอกความจริงเขาว่าเราทำงานได้ถึงแค่เดือนหน้า
ค่ะ ก็มูลนิธิจะทำงานได้ถึงเดือนหน้าจริงๆนะคะถ้าอยากให้มูลนิธิอยู่ต่ออยากให้กำลังใจพระอาจารย์ในการทำงานสักคนละ5 บาท10 บาทนะคะพระบอกไม่ได้เอ่ยปากไม่ได้แต่ดิฉันเป็นฆราวาสเชิญชวนทุกคนได้และดิฉันมั่นใจว่าที่ไหนที่ดิฉันบริจาคทรัพย์ที่ไหนที่ดิฉันทำบุญดิฉันคัดเลือกดีแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวขึ้นลงเลขบัญชีให้ตรงคอมเมนต์นะคะพระอาจารย์
โมทนาน้องนะฮะ
ค่ะ
ขอให้บุญรักษาพระคุ้มครองนะบุญกุศลเป็นเหตุให้โยมแม่สุขภาพแข็งแรงขึ้นโยมพ่อมีความสุขที่บ้านเสร็จเรียบร้อยด้วยดีแล้วก็โมทนาญาติโยมทุกท่านที่จะร่วมบุญกันด้วยนะฮะ
ได้ค่ะพระอาจารย์